สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กันในซีรีส์ YUU-LOCK กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและต้องบอกเลยว่าในวันนี้เป็นอะไรที่แฟนๆหลายๆคนติดตามรอคอยกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าการเดินทางของทีม yuu-lock เนี่ยมาถึงรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลคาราบาวคัพกันแล้วนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราเด็กๆแห่งทีม yuu-lock เนี่ยจะได้เจอกับสุดยอดทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเขาผ่านไปได้เนี่ยทีมเราก็จะผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับเอาละใครที่เป็นแฟน yuu-lock ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมมาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าเด็กๆจะผ่านไปได้หรือไม่ เอาละสายเติมที่แท้ true ทั้งหลายหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพเพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผมมีผู้ติดตามมาแล้ว 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องเปิดมานานแล้วถึง 5 ปีไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลยสามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับเติมเกมที่คุ้มค่านะครับผมแนะนำเลยครับผมแอดมินบริการดีและยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผมอย่าลืม Over Top Up นะครับผม โอ้โห และก่อนจะเจอกันมีข่าวว่าลิเวอร์พูลยื่นซื้อทางด้านของเจ้าหนูโกโรชิบาตะนะครับผมจาก yuu-lock ด้วยนะ โอ้โห ก่อนเจอกันทำไมถึงทำกันแบบนี้แฟนๆที่ตื่นตกใจเลยแบบ เฮ้ย จริงหรือเปล่าวะเนี่ย และลิเวอร์พูลยื่นมานะผม4.9 ล้านนะครับผม โอ้โห เยอะอยู่นะ แต่ว่าบอกได้เลยว่ากูปฏิเสธทันควันนะครับผม นอกจากปฏิเสธแล้วกูยังขอบล็อกแม่งเลย ไม่ทำการซื้อขาย เอาครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขอนำผู้ชมที่สนาม Blaze Battle Arena กันเลยดีกว่าครับผมอยู่กันในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพกันในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับถือว่าเรา yuu-lock นะครับผมกลายเป็นทีมม้ามืดแบบเต็มตัวนะครับผมเราสามารถที่จะล้มทางด้านของแมนซิตี้ได้เราสามารถที่จะล้มทางด้านของแอสตันวิลล่าได้และล่าสุดนะครับผมเราสามารถผ่านด่านของท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้ในรอบนี้เราเจอกับอีกหนึ่งบททดสอบที่แท้ true ครับผมนั่นคือการเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะสเปอร์แมนซิตี้แอสตันวิลล่าถือว่าแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าในจักรวาลของ FC25 เนี่ยลิเวอร์พูลโคตรแข็งแกร่งเลยครับซึ่งต้องบอกกันตรงๆเลยนะฮะว่าด้วยเด็กชุดนี้เนี่ยต้องใช้ปาฏิหาริย์ด้วยนะครับในการที่จะสามารถที่จะเอาชนะทีมของอาร์เนสล็อตไปได้นะแต่ผมเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์และโปรแกรมการฝึกซ้อมที่หนักเหมือนอยู่ในนรกของบลูล็อกนะครับผมเราน่าจะสามารถที่จะสู้กับเขาได้อย่างสูสีมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าปาฏิหาริย์จะมีจริงอีกหรือเปล่าใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะผมขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณทุกคนเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเรื่องอะไรช่วยกันลุ้นหน่อยมาอีเคดะคุงเจอกับทางด้านของซาร่า เกมเริ่มแล้วนะครับผม มิเกลริวาสนี่ถ้าเรื่องลีลาเนี่ยทีมกูไม่เป็นรองใคร skill move 5ดาวทุกตัว <laughs> ให้มาที่ซาโตชิคุง ดึงเจอกับมันชินี่นะครับ หลบมาหนึ่งจังหวะหลบอีกทีนึงเฮ้ยยังไงหลุดได้จิ้ม เอาเด้ เอาดิ ประตูไม่ใช่อลิสันเบเกอร์ซะด้วยนะครับผมมาอาเนสลอตถือว่าจะลองทีมอะโอ้โหมาลองผิดทีมแล้วครับ เราเนี่ยนักฆ่าตำนานอยู่แล้วนะ ทีมเก่งๆเนี่ยผมยิงร่วงมาหมดแล้วนะครับ
Well, here it is again, and it's really poor defending.
โหนี่แล้วต้องบอก ว่า
They just don't show enough urgency to get tight or make a block,
ที่มันเลื้อยได้แบบนี้เนี่ย เพราะว่า
which is why the ball's ended up in the back of their net.
ซาโตชิ คุงอ่ะมันมี playstyle technical นะย้ำอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าทุกตัวก็ทำอย่างนี้ได้นะครับและก็ไม่ใช่ว่าทุก play จะทำแบบนี้ได้นะมันคือมันชินี่น่าจะประกบหลวมอยู่ฮะ โดนนำ1-0นะฮะลิเวอร์พูลน่าจะตื่นกันได้สักนิดนึงแล้ว บ้าเฮ้ยไอ้ดีนี่มันไม่ใช่ทีมดิวิชั่น2นี่หว่า โกดี้กักโป มีช่องแบบนี้ซัดลูกนี้โอ้โห มึงก็ให้กูได้ดีใจสัก10 นาทีอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยเหรอโอ้โหยิงมายิงกลับไม่โกงละ
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
บอกแล้วว่า คือ หลวมนิดนึงอ่ะ
He makes the perfect connection, and there's so much pace on it.
โดน เลยครับโหแล้วดู ยิงโคตร ไกลครับโอ้โห
It's a great goal.
1-1 อย่างรวดเร็วอะ อัวตาโดให้กับมามิเกลริวาสโอ้โหมึงดุไปไหนอะ มันเริ่มเอาจริงแล้วนะลิเวอร์พูลอะ มันเริ่มเอาจริงแล้วต้องระวังนิดนึงแล้วฮะ อันดรูสให้มาอัวตาโดออกมาที่ซาโตชิคุงซาโตชิเลื้อยไปก่อนนะสุดเส้นเอาดึงกลับมาชิบาตะเรียบร้อยนี่ไง คนนี้ใช่ไหมที่นายอยากได้นะอาเน่แต่ว่ายูสึเกะไม่ขายให้หรอกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าซีรีส์นี้เราไม่ซื้อขายนักเตะนะเราจะขายอย่างเดียวแต่นักเตะที่เป็นเพชรในทีมเนี่ยเราต้องเก็บไว้นะครับเพราะ ว่ามัวแต่ขายนักเตะทิ้งเนี่
Well, here you can see it again.
ย
Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
มันปั้น ไม่ทันนะฮะ <laughs> ใน ภายภาคหลังนักเตะที่เป็นเพชรเราขายไม่ได้ครับ
That's a top-class goal.
ตอนนั้นเอ็กซ์เดอร์อาโน โอ้อาโนกูยังรู้สึกว่าแกวิ่งไวเลยนะทีมเรามันอืดไงเอ้าส่งติดเปเรสอุ้ยซาร่าไปแย่งกลับมาฮะอาโนให้มาที่เคอร์ติสโจน ยิงติดโลซาโนบอลกลับมากักโปยิงอีกทีนึงเฮ้ยชิบหายโอ้โห และคว้าไว้ครับผม ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ super save ของฮวนคาร์ลอสนาบาโรฮะ เอาล่ะผมบอกเลยนะว่าใครชอบดูซีรีส์ลุ้นๆน่ะซีรีส์นี้มึงได้ลุ้นแบบกู แน่นอนอะ โกโรชิบะตะคือกลับมาที่ทากิชิดะครับผมทากิชิดะดึงจังหวะไว้ก่อนให้มาชิบะตะโอ้โหต้องม้วนหนีรีวาสมาถึงที่ทางด้านของจิ้มเรียบร้อยครับผมซาโตชิคุงโอ้โหแล้วมีโอกาสลุ้นแฮตทริกเลยนะครับผมใครจะไปเชื่อ20 นาทีทางด้านของ yuu-lock นะครับผมนำลิเวอร์พูล 3-1 นะ ฮะ
Well, as you can see, he beats the defender so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
โอ้แล้วจริงๆมันเกิดจากจังหวะที่ จริงลิเวอร์พูลเกือบจะ ตีเสมอได้แล้วด้วยนะฮะ
That's a very good goal, you
แต่ว่า ยิงไม่ได้ครับกราบันแบกเนี่ยยิงไปแล้วติดเซฟทางด้านของนาบาโร่นะสวนกลับมาเปรี้ยงเดียวนะฮะกลายเป็น yuu-lock ได้ประตูออกห่าง2ลูกนะครับนี่ฮะอาร์เนอร์บอกที่กูฝันไปหรือไงวะเนี่ย บอลมาอีกครับที่เด
Well, a decent position for Liverpool to be in.
โกโจต้า จริงๆอ่ะด้านหน้ามันอ่ะผมหยุดเฮ้ยโอ้โหปินโตมาทันนะเกือบโดนซาร่าง้าง
Determined defending.
แต่ว่าเนี่ยตรงกลางสนามคือเราโดนเกม pressing ลิเวอร์พูลอ่ะสู้ไม่ได้แล้วนะตรงกลางเนี่ย โจนส์ออกมาที่อเล็กซานเดอร์อาโหนยิงเองก็ติดเซฟนาบาโร่ครับอุ้ยเริ่มมาแล้วว่ะน่ากลัว ได้ของทากิชิดะแทงลูกนี้เอ้าจับลั่นครับผมฟันไดแก่แล้วสิ <laughs> บอลมาที่โกโดชิบะตะชิบะตะม้วนก่อนให้กลับมาทากิชิดะมาถึงโอตาโดโอตาโดง่ายๆมาที่ทางด้านของซาโตชิไม่ได้ครับโอ้โหติดทางด้านของเวอร์จิฟันได บอลมาถึงโคดิกักโปกักโปต่อส้นมาที่ชิบิคัสเอ้าเสียบอลให้โอดิกิริเราฮะบอลกลับมาที่ซาโตชิคุงซาโตชิลูกนี้มองหาโกโรชิบาตะไม่ได้แล้ว มาอีกแล้วครับลิเวอร์พูลเดียโกโจต้าโจต้าหยอดมาโอ้ยลีออนแอนดรูสแต่ว่าบอลยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลเคอร์ติสโจนเคอร์ติสโจนให้มาที่โคดี้กักโปกักโปเลื้อยไม่ผ่านปินโต้ครับผมโอ้สุดยอดเอาแต่ว่าเสียบอลจริงชิบหายแล้วครับผมเดียโกโจต้าโจต้ายังไงโจต้าคืนกลับมาที่เคอร์ติสโจนโจนดึงคืนจังหวะยิงมาติดบล็อกแอนดรูสโคดี้กักโปบอลมาโจต้ายังไงไม่ได้ยิงเอาออกไปก่อนออกไปก่อนโอ้เสียบอลอีกแล้วว่ะโอ้ยมันบีบเหลือเกินโจต้ายังไงติดโลซาโนเอาบอลออกไปอีกทีทางด้านของเปเรส เปเรสให้บอลมามิเกริวัสทากิชิดะดึงได้ดึงก่อนโอเคแล้วจะได้สวนครับเปเรสแทงลูกนี้ริวัสหลุดมาแล้วโอ้โห ล้ำหน้าครับผมมาโท เคอร์ติสโจนโอ้แทงสวยด้วยครับ คิมิคาแทงทะลุช่องโจต้ายิงติดเซฟนาบารุครับโอ้โหเซฟสำคัญเซฟสำคัญออกไปก่อนออกไปก่อนไปก่อน และขอจบครึ่งแรกครับโอเค วิ่3-1ครึ่งแรกโอเคอยู่นะเพราะว่าถ้าไล่มา 3-2 หรือ 3-3 เนี่ยบอกเลยว่าครึ่งหลังน่าจะเหนื่อยฮะ
Well, not really too many opportunities for Mo Salah to show us class in this game, Stuart.
วันนี้คนที่ เขามองกันว่ายัง โชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่าทหารคือซาร่านะครับ
Yeah, he's struggled to get on the ball in dangerous areas.
ใช่ เพราะว่า จริงๆซาร่าผมว่าจริงๆน่า
You can argue the service hasn't been good enough, but I don't think his movement has been dynamic as it normally is.
จะลาก เลื้อยใส่เปเรสได้ มากกว่านี้นะครับ กลายเป็นแก เงียบไง ลิเวอร์พูลเลยเงียบด้วยฮะ
He certainly needs to improve here. Was a below par effort from Liverpool in the first 45.
ครึ่งหลังอะเชื่อ เลยว่าสล็อตน่าจะเติม เกมรุกแบบสุดๆโอ้มาแล้วครับโจต้าใช้ความไวแต่ว่านี่แอนดรูเราก็มีความไว
No getting away from
ดักไว้ได้ฮะโอดิเกริให้มามิเกริวัส คือตอนนี้ใช้พลังใจล้วนๆแล้วเดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนตัวนะฮะเพราะว่าเด็กๆเนี่ย stamina ยังน้อย มันจะวิ่งสู้ไม่ไหว โอเคเฮ้ยโล่งโล่งเอ้าไม่ให้ดีไงได้แล้วโอตาโดโอ้จังหวะแรกเมื่อกี้ถ้าให้โอตาโดได้นะเอาหลุดมาแล้วครับซาโตชิเอ้ยได้อยู่แย่งมาก็ยิงโอ้โหติดทางด้านของจารอสนะฮะ
Game.
อัวตาโดม้วน คืนกลับมาเอานี่อัวตาโดเมื่อกี้ดูผิดคน ให้บอลมาที่แอนดรูให้ง่ายๆมาที่ซาโตะโอ้โห
And space to cross it.
คือฟันไดอะมันเหนียวมากเว้ยมันส่งบอลผ่านโคตรยากเลยเอาแต่จังหวะนี้นี่ไงเทคนิค
Can he make it count?
เลี้ยงกินตัวเลี้ยงกินตัวยิงโอ้โห ซ้ำไม่ได้ครับ บอลกลับมาที่
And Mancini on the ball.
มันชินี่ ให้บอลเร็วครับกักโปโอ้โหช่อง
Good through ball.
ไม่ให้ช่องเมื่อกี้ด้วยโลซาโน่โอ้โหเตี้ย แต่ยังได้อยู่เอาโอนิกิริเริ่มหมดแรงเหรอวะเนี่ย
Cleared away. Well, there's an example of how to press high up.
ขาอ่อนเฉยเลย ชิมิคัสยังไงครับชิมิคัสดึงให้เข้าช่องกักโปกดลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห
Had a chance.
โอกาสดีสุดแล้วนะครับผมที่จะ ยิงอ่ะ
And the play stopped. They will make the change now.
และลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัว เลยฮะโจต้าวันนี้เงียบมากครับได้ลุ้นไป2จังหวะแต่ยิงไม่เข้านะเอาแพทริกชิกนะครับผมลงมาเล่นแทนนะ ส่วนด้านของเราก็ต้องรีบเปลี่ยนแล้วเหมือนกันนะผมจะขยับซาโตชิไปยิงกองหน้าเพื่อให้แกเลี้ยงกินตัวเก็บบอลนะแล้วก็เอา2ปีกลงมาเล่นแทนนะครับผม ทางด้านของคูริกักโปแทงมาถึงที่แพทริกชิกโอ้โหดูการต่อบอลนะแพทริกชิกได้ซัดลูกนี้โอ้โหชนคานครับผม
Gakpo.
บอลกลับมาที่โอตาโดเอาออกไปก่อน
And the attack fizzling out.
แอนด รูส มาซากิคุง ให้มาที่ซาโตชิ มิเคริวัส
Rivas. And he has options available.
โอ้โหโล่งเลยไปครับวาดะคุงวาดะโอ้โหช้าเหลือ
Fans are ecstatic.
แล้วก็จบเกมที่ เรียบร้อยครับผม
Still, there is a job to do,
พลิกล็อกสุดๆนะ ครับผมที่
but they must fancy their chances based on this performance.
Blessed Battle Arena นะฮะ กลายเป็นว่าทางด้านของ yuu-lock นะครับผมสามารถที่จะ
Well, that was a top-quality performance. They were sharp in attack, they passed it with purpose, and they closed the ball down really quickly.
เอาชนะ ลิเวอร์พูลไปได้ก่อนในเกมแรกนะ ครับผม 3-1 มันจะ มี2 นัดทำไม วะไม่งั้นป่าน
This display gives them one foot firmly in the final.
นี้เราเข้ารอบชิง ไปแล้วฮะ เดี๋ยวอีกนัดหนึ่งเนี่ ยเราจะต้องกลับไปเล่นที่รังแอน
Well, this man has given us plenty of reasons to dwell on his performance, hasn't he, Stuart?
ฟิลด์ บ้านของ ลิเวอร์พูลนะฮะแต่ว่าตอนนี้ ถือว่าเรากุมความได้
Well, no doubt in my mind, he was the best player on the pitch and the main reason they won this game.
เปรียบไว้ก่อน 2 ประตูนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยฮะ สื่อใหญ่อย่าง The Atlantic ของอังกฤษก็ลงข่าวทันทีเลยนะครับผมว่าโอ้โหเหล่าเด็กๆของ yuu-lock สร้างปาฏิหาริย์อีกแล้วนะครับผมโดยเฉพาะซาโตชิอิคิดะคุงนะฮะที่ยิง2ประตูนะครับผมช่วยให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ก่อนในเกมแรก 3-1 เลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันกระหน่ำเลยว่าปาฏิหาริย์มีจริงหรือนี่ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม นี่ครับและเราอยู่กันในช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะฮะเรามาดูข่าวนิดนึงนะอย่างเชลซีก็ปิดดีลทางด้านของกิมิเนสนะครับผมย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมานะครับผมในราคา37ล้านยูโรก็ให้ดูแค่นี้แหละเพราะว่าซีรีส์นี้จริงๆไม่ซื้อขายนะครับ เอาครับผมเดี๋ยวจะลืมไปว่า yuu-lock เนี่ยอยู่ในลีก2อังกฤษนะครับผมเรามาเล่นเกมลีก2ดีกว่านะแต่ว่าผมจะไม่ค่อยถ่ายลีก2ให้ดูเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าแต้มมันขาดมากๆแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมเราอยู่กับเดเด็กเลและซูรับซันนะครับผมส่วนภาษาไทยให้คำบรรยายโดย G4U นะครับผมวันนี้ yuu-lock จะเปิดรัง Blessed Battle Arena นะครับผมในการเจอกับ Fleetwood Town นะครับผมแล้วดูหน้าของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยฮะนี่คือหน้าของคนที่กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจสุดๆนะฮะโอ้โหดูฮะแฟนๆเข้ามาเต็มความจุ 70,000 ที่นั่งในสนามนะครับเพิ่งเอาชนะหงแดงมาได้ด้วย
How the wingers play today.
โฟเรน เตสนะครับผม ให้บอลมาอัวตาโด
Will they stay high and wide? Will
ให้บอลง่ายๆที่ริวาสแทงทะลุสวยครับมาที่ชิบะตะโอ้โหดูฮะการม้วนแล้วยิงลูกนี้โอ้โหกด low driven shot ไม่ติดนะกดแรงเกินไปนิดนึงเลยใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ <laughs> ชิบะตะให้มาลูกนี้โอ้โหซาโตชิคุงติดเซฟอะ วันนี้เราเอาซาโตชิยืนเป็นปีกซ้ายบ้างนะแล้วเอามาสกิมาเป็นปีกขวา อุ้ยเปิดมาลูกนี้ได้สวยโอ้โห ผิดเหลี่ยม ยกมาลูกนี้สวยครับทางด้านของวาตาโด ให้มามาสกิคุง ชิบะตะ รอเข้าช่องลูกนี้ไปแล้วครับผมมาซากิมีความไวเป็นเรื่องจุดเด่น หลุดมาปาดในเรียบร้อยเนี่ยแหละครับผม 1-0 ง่ายๆเลยจากมิเกลริวาสนะฮะต้องบอกว่ามิเกลริวาสเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรแบบเวอร์คนอื่นเหมือนซาโตชิเหมือนชิบะตะหรือว่าเหมือนพวกโลซาโน่นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีคือจุดเด่นเรื่องอยู่ถูกที่ถูกเวลาและเล่นตามแผนโค้ชได้ดีนะฮะคนนี้เล่นดีเล่นดีมากฮะจนต้องเอาลงอ่ะและที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมรู้ไหมเขามี skill อะไรแม่งหล่อครับ <laughs> ถูกใจเจ้ ไม่ครับริดวูด ยังไงครับสู้ได้ไหมให้บอลมาโอ้โหเนี่ยโลซาโน่ แล้วได้ trait has potential to be something ด้วยนะแปลว่าคนนี้เป็นเซนเตอร์ที่เก่งมากฮะ โกโรชิบะตะ ชิบะตะยอครับผมรอให้มาที่ทางด้านของโรดิเกสคืนมาเอาโล่งแบบนี้ก็โดนเรียบร้อยครับผมซาโตชิคุงนะฮะดาวซันโวสูงสุดของเรานะฮะยิงไปจะ60ประตูอยู่แล้วครับตอนนี้โคตรเก่งนะฮะ สำหรับลีก2นะสำหรับลีก2แต่ว่าถ้าขึ้นไปเล่นลีก1ก็น่าจะยังได้อยู่แต่ว่าถ้าตอนนี้ทีมเราขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยอ่ะสู้ไม่ได้นะครับผมไม่ไหว มาซากิให้มาโกโรชิบะตะชิบะตะโอ้โหหลุดมาแบบนี้ยังไงดึงจังหวะไว้ให้กับมาซากิแล้วก็ริวัตโอ้โห ติดเซฟอยู่ครับเคลียร์ทิ้งเลย เคลียร์มาแบบนี้ไม่พ้นขีดอันตรายนะเอียโกโรดิเกสคืนมาที่โลซาโน โอนิกิริของเรา ริวัสแทงมาที่ซาโตชิยิงลูกนี้โอ้โหแม่นเสาเกินชนเต็ม ลูกฟรีคิกเปิดขึ้นมาก็ติดอุ้ยเหมือนจะศอกใส่ป่ะฮะ โลซาโนไม่พอใจนะฮะแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อครับผมบอลมาที่โกโรชิบะตะชิบะตะแทงมามาซากิก็เรียบร้อยครับ ก่อนจบครึ่งแรกนะครับผมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ ยูสุเกะมาซากินะครับผมยิงให้ yuu-lock นะครับผมออกนำห่างเป็น 3-0 นะฮะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ระดับการเล่นของทีมเรากับลีก2เนี่ยมันไปไกลมากแล้วนะฮะเลยไม่ค่อยสูสี แล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยครับผมด้วยสกอร์ 3-0 ที่ Blaze Battle Arena ดูดิทีมน้องใหม่แต่สนามใหญ่สุดในโลก ครึ่งหลังเอ้าโดนแย่งครับโอตาโดแย่งสวยชิบะตะ โกโรชิบะตะให้มาที่ซาโตชิคุงรอจังหวะวิ่งสอดอาครับผมเอียโกโรดิเกวสให้มาที่ชิบะตะมาถึงอุ้ยจับสวยโอ้โหโอตาโด ลูกนี้มาอีกทีนะครับอู้พักอกไว้ได้สวยบลูมอุ้ยข้ามหัวนี่ไงกูเบื่อมากเลยเวลาโดน AI ข้ามหัวเนี่ย ชิบะตะ ให้มาที่ซาโตชิ โกโรชิบะตะอุ้ยโล่งมาซากิก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห 4-0 นะ เอาไม่อยู่จริงๆครับผมฟลีตวูด กองหลังนี่คือโดนทางด้านของ yuu-lock ฉีก ลุยเลยครับผม และมาสกิวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงนะฮะปกติแกจะได้ลงเป็น super sub ซึ่งแกไม่ค่อยพอใจนะ
Well, here's the replay.
มาขอโฮคเงะว่าให้โอกาส
He does well to find that bit of space in the box,
ผมนะให้โอกาสซึ่งแก เล่นดีด้วยนะ
and then he shows a lot of composure to finish it off.
เนี่ยลงมา แล้วยิง 2เลยนะครับ assist 1และของเฮมเอ้าบล็อกไม่อยู่ครับโลซาโนเฮมให้มาได้ยิงโอ้โห
That's a good goal.
super save โดยฮวนคาร์ลอสนาบาโรนะ และมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางด้านของ yuu-lock นะชินจิอิชิกาวะกับวาดะจะลงมาเล่นแทนแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าศูนย์หน้าเราเนี่ยชินจิอิชิกาวะเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะเก่งอยู่นะ เพราะว่าเขาก็ showing great potential นะอู้มาแล้วอู้ไอ้ตัวนี้ไวมากวาดะครับผมโอ้โหความไวขนาดนี้โอ้โหหนีเมียมาเกิดหรือไงยิงลูกนี้โอ้โห โอเคมึงหนีเมียต่อไปแล้วกันกูมาดีทุกอย่าง ฟรีคิกนะฮะของฟลีตวูดทาวน์ ลูกนี้หยอดบอลมาติดทางด้านของโลซาโนสวยครับอิชิกาวะให้บอลออกมาที่เอียโกโรดิเกส บอลมาถึงทางด้านของวาดะ มาที่อัวตาโดมองด้านบนแล้วรอทางด้านของซาโตชิหลุดแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับผมเรียบร้อยใส่สกอร์ไปเลย กัปตันทีมสุดเก่งของเรานะฮะ อัวตาโดนี่ก็โอ้โหปั้นเขาเรียกว่าปั้นเพื่อนสุดๆนะฮะวิ่งเลี้ยงลายรอเลยครับรอจนกว่ากองหลังขาจะตายฮะ เนี่ย
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
ถ้าเราส่งเร็วเนี่ยทางด้านของซา โต ชิจะไม่ได้เปรียบ นะฮะดึง
And once he gets onto it, he just smashes it.
รอจนกว่าจะได้ เปรียบอะฮะ เฮมส์มาอุ้ยพลิกสวยมากครับผมโหกและยิงติดเซฟทางด้านของนาบาโร่อีกฮะสบายๆฮะ ถ้าสำหรับลีกทูเนี่ยเป็นประตูที่ค่อนข้างเหนียวเลยครับ ทางด้านของฮิบุระอู้แทงมาที่อิชิกาวะเนี่ยแหละชินจิอิชิกาวะบอลโรดึงคลึงม้วนหนึ่งทียิงสวยงามครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเราไม่เจอโกโรชิบะตะเนี่ยยังไงผมก็น่าจะปั้นคนนี้นะเพราะว่าแกก็ ไม่แย่ครับแค่ว่ามันสู้ชิบะตะไม่ได้เท่านั้นเองแต่ว่าเรื่องความไวกับความคล่องอ่ะมีเยอะกว่าชิบะตะนะฮะแต่ว่าชิบะตะจะได้เรื่องความ หนาความ
Well, here it is again, and it's really poor defending.
อยู่ถูกที่แล้ว ก็
They just don't show enough urgency to get tight or make a block,
ยิงคม กว่า แต่อิชิกาวะนี่ ก็ไม่ แย่เลยครับ โหดอยู่
which is why the ball was...
คุณเตสมาที่เวร่า
Well, the action is going to continue for a while yet.
อีกหนึ่งกอง กลางน้ำดีของเรา นะ
We'll have 4 minutes of stoppage time.
อิชิกา วะแทงมาที่นาสันติเอาดึงจังหวะรอมาครับวาดะแก้ตัวสุดยอด หลังจากยิงออกไปลูกหนีเมีย <laughs> วิ่งหนีเมียแล้วยิงไม่เข้าฮะจังหวะนี้นาสติบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มาแกต้องยิงได้สิวะ ส่งมาแล้วยิงสวยเลยครับลูก นี้
Well, here it is again,
นี่ฮะโอ้โหเรียก ว่าถวายพานให้เพื่อน
2v1 against the keeper, and they make no mistake.
ดีกว่า ถ้ายังยิงออกอยู่กูไม่รู้จะ
It's a well-taken goal in the end.
ปั้นยังไงแล้ว
Players at home,
เอาครับ ถือว่าเป็นการเรียกความ
they just play with so much creativity.
มั่นใจก่อนกลับไปเจอ ลิเวอร์พูลในรังแอนฟิลด์
And today, I think the front players were almost unplayable.
ได้อย่างดีเลยนะฮะสำหรับ ทางด้านของ yuu-lock นะฮะวันนี้ก็ถล่มเอาชนะฟลีตวูดทาวไปเละเทะเลยนะผม7-0นะฮะเรื่องการคว้าแชมป์ลีกทูเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมไม่ต้องลุ้นหรอกฮะมันได้แน่ๆอยู่แล้วครับทีมมันโคตรแกร่งเลยตอนนี้ <laughs> ถือว่าเราโชคดีที่ได้เด็กดีๆมาค่อนข้างเร็วด้วยนะครับผมตอนนี้ เอาละเรามาดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับรอบรองของคาราบาวครับเนี่ยคู่หนึ่งจบไปแล้วนะฮะเวสต์แฮมเนี่ยเข้าไปรอชิงก่อนแล้วนะครับผมเอาชนะเบอร์ลี่2นัดรวมกัน4-3นะเหลือแค่เรากับลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรานำคุณผู้ชมไปที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมมา ดูเกม
Well, Derek, they come here today full of confidence after that first leg performance.
รอบรองชนะเลิศนัด ที่ 2ของศึกฟุตบอล
But this is going to be a stern challenge for them.
คารา บาวคัพกันเลยนะโอ้โหสตีเฟนเจอราร์ด แม่เจ้า
They will need to be somewhere near their best to progress to the next round.
เปิดด้วยเจอราร์ด แบบนี้ลิเวอร์พูลจะลื่นหรือเปล่าหยอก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  <laughs> วันนี้ผู้เล่นที่ น่าจับตามอง
Well, I think, Stuart, you have to feel for any defender charged with the task of keeping Mo Salah quiet.
ของเขามองว่าเป็นโมเม ดซาร่า นะฮะ ยิงเห็น ป่ะ ซาโตชิ แม่งยิงไป 10 ลูกครับ
He can be fantastic to watch.
ในรายการนี้ซาร่า ยิงไป 4 ลูกเลยนะแต่ว่าจับตามองซาร่าน่ะอย่างว่าครับ
Well, Derek, this season, he's been outstanding on occasion. His goal tally is really, really good.
โอ้โหแล้ว มีหลุยส์ดิอาร์สด้วยนัดที่แล้วหลุยส์ดิ
Gets a threat whenever he gets the ball, and his movement's been excellent.
อาร์สไม่ ได้เล่นนะ อลิสันเบเกอร์ด้วย แปลว่า
I'm sure it adds to his tally today, and they're going to have to mark him really tightly.
วันนี้อาร์เน่ สล็อตแม่งเอาจริง แล้วครับ <laughs> แล้วจะนัดที่แล้วส่งตัวผู้เล่นสำรอง ลงซะเยอะนะฮะ
This is how Liverpool start the game.
มาดูซิอลิสันเบเกอร์ฟันได้ โคนาเต้
Alisson begins in goal.
เบอร์ชิเช่อเล็กซานเดอร์อาร์โน
Trent Alexander-Arnold starts with Yuri Berchiche in the fullback positions.
ครับโอ้โหแต่ละตัว มาและวาตารุเอนโดกราเวน
And the striker is the very gifted Patrick Schick.
แบกซาร่าดิอาร์สโจน และศูนย์หน้าเป็นแพทริกชิกนะครับ <laughs> มันเอาจริงแล้วครับผมสำหรับลิเวอร์พูล นัดที่แล้วนี่ตัวไม่ใช่แบบนี้เลยนัดที่แล้วนี่โจต้าอย่างเงี้ยเคอร์ติสโจนเป็นปีกซ้ายอย่างเงี้ยโอ้โหนัดนี้แม่งเอาแล้วครับ ไม่เป็นไรทางด้านของ yuu-lock ของเราเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์กับคุณผู้ชมเหมือนกันนะผมมีอาวุธลับอยู่ 11 และชื่อ
Well, they're going to play with two wingers here, but I'm just a little bit worried that the centre forward could become isolated.
ผู้เล่นตัวจริงไม่ต้องไปนั่ง สนใจครับเพราะว่าเป็น 11ผู้เล่นที่ เราใช้ปกติอยู่ แล้วนะนี่คือทีมที่ดีที่สุดของเรานะฮะ
Therefore, the midfield players need to get forward as much as possible in this 4-3-3 shape.
แต่ใน ผู้เล่นตัวสำรองเนี่ ยคุณดูนะฮะ พีรนัทอยู่ไปดีนี่คือคนไทยคนแรกที่สามารถเข้ามาสู่เยาวชนของ yuu-lock ได้นะครับนี่แหละจะเป็นอาวุธลับของเราเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้ใช้หรือเปล่า <laughs> อ่ะความหวังของเราคือการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของคาราบาวคัพให้ได้นะครับเพื่อทำให้ฝันสำเร็จนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ถือว่าได้เปรียบทุกอย่างและนำอยู่2ลูกครับอยู่ที่วันนี้แหละเข้ามาในรังหงแดงจะต้านอยู่หรือเปล่า โอ้ลิเวอร์พูลมาก่อนเลยครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคืนกลับมาซาร่าวันนี้ต้องมาดูว่าซาร่าจะเด่นขนาดไหนเคอร์ติสโจนยิงก่อนโอ้โห วันนี้ถูกจับมาเล่นกองกลางนะครับ ปินโต้ให้มาโอดิกิริ โอดิกิริก็ต้องไล่บอลเยอะกว่านี้หน่อย นัดนี้กับนัดที่แล้วแม่งคือโดนเจาะเพราะกลางรับเอ้ยแต่ว่ามาก่อนครับซาโตชิดึงไขว้สวยซาโตชิเข้าซ้ายม้วนเข้าโอ้โหรู้ทันไอสัตว์ เนี่ยแหละบอกแล้วว่ามันไม่ง่ายฮะถ้าเจอกองหลังรู้ทันเอ้ยแต่เราก็รู้ทันเหมือนกันโอดิกิริยังไงเอาขวาดีกว่าครับมาที่ลีออนแอนดรูส ก็ไม่ค่อยต่างกับอาโนะอ่ะโหดอยู่เหมือนกันเร็วกว่าด้วย รีไว มาที่ชิบาตะม้วนได้ยิงโอ้ยนิดเดียว แม่งเอ้ยกูไม่น่าโลไดเว่นเลยลูกนี้ถ้ากล้าชิปอาจจะเข้าไปเลยก็ได้หลุยส์ดิอาซบอกเลยว่าผมกลัวที่สุดเลยฮะหลุยส์ดิอาซเนี่ยเอ้ยเปิดติดปินโต้ครับผมบอลโอ้โหกลับมากราเวนแบกโอ้โห น่ากลัวน่ากลัวคือตอนนี้ซ้ายขวาแม่งน่ากลัวหมดเลยอ่ะซาร่าก็ไวมากไอดีอาร์สเนี่ยทั้งไวทั้งแรงน่ากลัวครับผม ซาร่ามาแล้วโมเมซาร่าต้องสองโอ้ยอย่าปล่อยแบบนั้นโอนิกิริซาร่ามาถึงแพทริกชิกชิกมาดีอาร์โอ้โหเซฟปาฏิหาริย์ครับผม มาอีกแล้วเคอร์ติสโจนส์ออกมาแพทริกชิกชิกให้มาถึงดีอาร์โอ้โหอย่านั่นนี่หยุดหยุดโอ้โหไม่เข้าครับผมโอ้ยหลวงพ่อโตยังช่วยไว้อยู่ โอ้แพทริกชิกบอกอะไรมันบังตากูวะเนี่ยประตูโล่งๆยิงไม่เข้าฮะ โอ้แต่ลิเวอร์พูลมาน่ากลัวจัดนะโอ้หรือดีอาร์ โอ้แล้วแอนดรูแม่งเริ่มเหนื่อยแล้วไงดีอาร์ตยังไงครับดีอาร์ตให้มาที่แพทริกชิกชิกดึงกลับมาดีอาร์สดีอาร์สให้มาถึงเคอร์ติสโจนมาก่อนแล้วครับไม่ไหวแล้วว่ะ คือลิเวอร์พูลแม่งเอาจริงจัดเลยอะ โอ้โหมาทุกชุดมาทุกด้านครับผม ไม่ไหวแล้วคือนาบาโร่มันก็เซฟปาฏิหาริย์ให้หลายรอบมากๆแล้วอะผมเอาไม่อยู่ครับถึงได้บอกจริงตัวผู้เล่นน่ะสู้ไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือตุนอยู่แต่ว่าต้องหยุดโดนมันยิงนะ จริงๆตอนนี้ถ้าเป็นไม่ได้อยากจะเล่นเกมรับให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยโอ๊ยมาอีกแล้ว ยิงไกลของหลุยส์ดิอาซครับผม แล้วก็จบครึ่งแรกไปก่อนนะทางด้านลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเนี่ยนำอยู่ 1-0 นะครับ2นัดรวมกันเนี่ยลิเวอร์พูลตามอยู่ 3-2 นะต้องต้านให้อยู่อะ โอ้แม่งเอ้ยเหนื่อยชิบเป๋ง ทาคิชิดะโอเคมาที่ริวัสโอ้มันตาม2ตัวเลยอะให้มาชิบะตะ มาถึงอิเคดะอิเคดะม้วนม้วนเอาอีกทีได้แล้วยิงโอ้โหอลิสันเบเกอร์เชย อ้าวแต่ว่าเสียบอลครับโอตาโดยังไงยิงไม่ทันแล้วโอ้ยช้าทำอะไรไม่ทัน มีการเปลี่ยนตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะฮะจะลงมาแทนเคอร์ติสโจนคำถามคือถ้าเป็นเกมเครียดแบบนี้เนี่ยทำไมมึงไม่เอาแม็กอลิสเตอร์ลงแต่แรก บอลมาที่มิเกลริวัส ออกมาที่ทากิชิดะ ทากิชิดะเล่นกับเปเรสนะครับผมคืนมาทากิชิดะเอ้ยมีช่องไปแล้วครับผมโกโรชิบาตะโอ้ยยิงช้าแต่ว่าเอาเข้าอยู่ดีชิปเปงสุดยอดอะโอ้โหประตูตีเสมอมาเฉยครับ แล้วบอกเลยว่าแอนฟิลด์เงียบทั้งสนามอะ โอ้ เพราะว่าประตูรวมเนี่ยมันจะกลับไปที่เป็น 4-2 เลยนะครับ นำ2ลูกอีกครั้งครับสำหรับ yuu-lock โอ้ต้องเปลี่ยนแล้วฮะโอ้แล้วมันเอาโคดี้กักโปตัวนี้ผมโคตรกลัวเลยกักโปอ่ะ กูก็เปลี่ยนเหมือนกันนะเอาแล้วครับผมพีรนัทอยู่ไปดีลงมาแล้วฮะ มานี่เอ้ยนัสติบอกเฮ้ยแน่ใจนะครับถึงเวลาเอามันลงรู้ดีว่ากูเหรอ ตอนนี้ยูปรับหมากก็คือเหมือนเดิมครับใช้ซาโตชิเป็นศูนย์หน้านะฮะในการใช้ความสามารถเฉพาะตัวแต่ตอนนี้ต้องหยุดเนี่ยซาร่าต้องหยุดให้ได้ก่อนหักกลับมาบอลโอ้โหชิงกันชีเป่งโดนโอ้โห มันจะหยุดยังไงอะนักเตะเรา reaction ไม่ทันเลยอะครับ โอ้โหสวยจัดนะลิเวอร์พูลลูกนี้ หวังว่าจะเป็นข้อพิสูจน์ว่ากูเล่นระดับยากสุดตลอดนะครับคุณผู้ชมดูมันบุกใส่ดิฮะ โอ้ไม่กะให้กูกันเลยอะ
Well, just look at his strength here.
ซาร่าก่อนนะ มาแม็กอลิส
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
เตอร์แล้วดูชิ่งกัน นักเตะผม reaction ไม่ทันเลยครับผม
It's a wonderful...
โอ้โหแล้วเล็งเครื่องซาร่าโอ้โหซาร่ามันติดเครื่องอะไรครึ่งหลังวะเนี่ยเก็บแรงไว้เหรอซาร่าให้มากากโอ้ยิงติดเซฟครับผมอูนาวาโลเอาบอลไปก่อนไปก่อนไปก่อนแอนดรูสให้มาที่ทางด้านของโอตาโดครับโอตาโดมาที่พีรนัทอยู่ไปดีนี่ไงอาวุธลับของเราให้มาซาโตชิเอาแล้วครับผมหลุดมาจับยาวไปอีกโอ้โห แต่จังหวะเลี้ยงกินตัวได้ประโยชน์แล้วนะครับเนี่ยแหละคือผมว่าทำไมผมเอาไปเล่นเป็นกองหน้าเลยซาโตชิอะ แม่งเอ้ยเอ้าโอดิกิริแย่งไม่ได้ครับยกบอลมาจังหวะนี้เฮ้ยโลซาโน่สีเหลี่ยมชีพหายโดนจนได้ครับโอ้โห นั่นไงบอกแล้วว่ามาเล่นกับลิเวอร์พูลแม่ง ไม่ง่ายจริงๆว่ะโอ้โหนานี้ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนตัวหยุดโมเมนตัมเกมของลิเวอร์พูลก่อนแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของยูซึเกะโอ้ยก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเหมือนกันว่าตอนนี้ เล่นสั้นนะครับผมปินโต้ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะต้องไปต่อเวลาไงเราต้องไปโอ้โหคือที่ชนะ 3-1 ในบ้านไม่มีประโยชน์เลยนะฮะอย่างเงี้ยต้องไปลุ้นดวงจากลูกโทษอีกอะ ไม่ได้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 ต้องจบในเวลาต้องจบในเวลาโมเมนตัมมันกำลังมาเอาจังหวะนี้สวยครับผมพีระนัทอยู่ไปดิเรียบร้อยเอาเด้ เนี่ยแหละอาวุธลับของทีมฮะโอ้โห เด็กไทยนะครับผมมูลค่า3 ล้านนะฮะ เก่งไม่เก่งอ่ะคิดดูแล้วครับผมยอมเซ็นเข้ามาเลยอ่ะ มูลค่าของเด็กคนนี้คือ3 ล้านนะครับผมพีรนัทอยู่ไปดีฮะจำชื่อนี้ไว้เลยจะอยู่จะไปยังไงก็ดีแต่กูขออยู่ก่อนละกันและประตูนี้อาจจะเป็นประตูที่พาเราเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวคัพเลยนะฮะโดยเด็กไทยของเราคนนี้นั่นเองนะฮะไหนในช่องใครชื่อพีรนัทบ้างวะรายงานตัวกูหน่อย โอ้โหโคตรมันเลย ตอนนี้ที่เหลือคือต้องต้านอย่างเดียวนะครับไม่อยากไปโดนจุดโทษครับไม่อยากโดนจุดโทษครับไม่เอาหูย โคดี้กักโปครับลูกนี้เกือบเข้าอะเข้าไปสนุกเลยครับดวลจุดโทษ 100% นะ ดวลจุดโทษนี่ก็ดวงล้วนๆครับแม่งเอ้ยดีว่าไม่เข้านะโอ้โหเกือบ และผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันที่เรียบร้อยครับผมปาฏิหาริย์ของ yuu-lock ยังอยู่นะฮะสามารถเข้าไปสู่รอบชิงของคาราบาวคัพได้และบอกเลยว่าแต่ละทีมในเส้นทางของพวกเขาเนี่ยเจอแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นนะและเอาชนะได้หมดเลยฮะ แต่บอกก่อนนะฮะว่าถ้าขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยทีมนี้ตอนนี้เลยอ่ะสู้ไม่ไหวนะระยะยาวเราสู้ไม่ได้อันนี้บอลถ้วยไงเพราะว่าในลีกลีกทูเราไม่ได้หนักอันนี้บอลถ้วยเราเลยทำได้โอ้โหวันนี้แพ้นะครับแต่เข้ารอบชิงครับสกอร์รวมชนะไป 5-4 ครับผม นี่ครับ The Athletic ลงข่าวเลยนะฮะว่าประตูเดบิวต์และเป็นประตูชัยนะครับผมของปีรนัทอยู่ไปดีเนี่ยทำให้ yuu-lock เข้าไปสู่รอบชิงของคาราบาวคัพนะครับผมโอ้โหสุดตีน และนี่ครับโอ้โห fairy tale ยังไม่จบนะเดี๋ยวเรื่องของพิรนัทเนี่ยผมจะคุยกันใน part หน้านะสำหรับ part นี้เดี๋ยวขอพักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมขออิ่มเอมใจกับชัยชนะหน่อยชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมเจอกันใหม่ part หน้านะครับ